สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะมานำเสนอสรรพคุณที่หลากหลายของดอกหงอนไก่ต้นหงอนไก่กันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆทราบกันหรือยังคะว่าดอกหงอนไก่นะคะ มีสรรพคุณที่หลากหลายด้วยเช่นกันค่ะ เราเห็นดอกสวยๆแบบนี้นะคะ ก็มีประโยชน์ด้วยนะคะเพื่อนๆ นอกจากความสวยแล้วก็ยังมีประโยชน์ด้วยค่ะ และวันนี้มุมความสุขจูนนะคะ ก็จะมาบอกเล่าสรรพคุณพอสังเขปนะคะ ในส่วนรากของต้นหงอนไก่นะคะ มีสรรพคุณเป็นยาค่ะ บำรุงธาตุในร่างกายได้นะคะ ในส่วนของดอกนะคะ เราใช้รวมกับพืชชนิดอื่นเป็นยาบำรุงกำลังค่ะ และข้อ 3 นะคะ ใช้เป็นยาแก้ความดันโลหิตสูง ด้วยการใช้เมล็ดหงอนไก่ที่แห้งนะคะ ประมาณ 4-5 กรัมนะคะ นำมาต้มกับน้ำกินหรือใช้ทำเป็นยาเม็ดกินก็ได้นะคะ และในส่วนของเมล็ดนะคะ ใช้เป็นยาแก้ร้อนในตับ ช่วยขับลมในตับได้นะคะ ค่ะ ส่วนดอกก้านใบของหงอนไก่นะคะ มีรสชุ่มเป็นยาเย็นค่ะ ออกฤทธิ์ต่อตับและไตมีสรรพคุณทำให้เลือดเย็นนะคะ ในข้อ 9 นี้นะคะ ใช้เป็นยาแก้ไข้ที่มีอาการทางเดินอาหารร่วมด้วยนะคะ เช่นท้องอืดเฟ้อ ไข้พิษ ไข้อาหารเป็นพิษนะคะ ช่วยแก้ไข้เพื่อลมค่ะ ข้อที่ 10 นี้นะคะ ใช้แก้อาการปวดศีรษะค่ะ ด้วยการใช้ดอกสดนะคะ ประมาณ 30-60 กรัมนะคะ ถ้าเป็นดอกแห้งก็ใช้ประมาณ 15-30 กรัมนะคะ นำมาต้มกับน้ำกินได้เลยนะคะ ในการแก้ปวดศีรษะค่ะ และข้อ 11 นี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะ ใช้เป็นยารักษาโรคตาแดง ตาปวด เยื่อตาอักเสบนะคะ ช่วยทำให้ตาสว่างด้วยการใช้ดอกสดนะคะ ประมาณ 30-60 กรัมนะคะ นำมาต้มกับน้ำกินได้เลยนะคะ และข้อ 12 นะคะ ช่วยแก้ตาฟางในเวลากลางคืนด้วยการใช้เมล็ดแห้งนะคะ 4-9 กรัมนะคะ นำมาต้มกับน้ำกินเพื่อทำเป็นยาเม็ดกินได้เลยเหมือนกันนะคะ ค่ะ และยังใช้เป็นยาแก้โรคท้องเสียท้องอืดได้นะคะ เพื่อนๆคะ สรรพคุณของดอกหงอนไก่และต้นหงอนไก่รวมทั้งรากใบนะคะ มีประโยชน์ด้วยเช่นกันนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ถ้าบ้านใครมีดอกหงอนไก่อยู่แล้วนะคะ ลองเอามาใช้ประโยชน์ดูได้เลยนะคะ สรรพคุณเขามีหลากหลายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมีทั้งหมด 42 ข้อนะคะ แต่วันนี้มาเล่าพอสังเขปค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณมากค่ะ